สวัสดีครับวันนี้ติไงจะใครละวันนี้เราก็จะมารีวิวเด็กฝึกงานกันนะครับผมวันนี้ เรามีเด็กฝึกงานคนที่หนึ่งครับวันนี้ออกหมายให้กับเราวันแรกเดี๋ยวเราไปดูหน้าเขากันครับผม นี่ครับนี่น้องอะไรครับผม
น้องเตยค่ะจากธุรกิจบัณฑิตนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สูงเท่าไหร่ส่วนสูงสัดส่วนเท่าไหร่ครับผม
ส่วนสูง167ค่ะน้ำหนัก56นะคะแล้วก็สัดส่วนไม่ทราบค่ะเพราะว่าน้ำหนักขึ้นมา10โลยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่สัดส่วนนะครับ
สัดส่วน ไม่ทราบจริงๆ
เป็นยังไงวันนี้มาฝึกงานกับ คุณพิติ
โอ้โหเรียกว่าสนุกมากๆเรียกว่าพี่ตินี่ก็คือเซอร์ไพรส์เลยให้เราลองแบบว่าสัมภาษณ์นะคะแล้วก็เราฝึกงานวันที่3แล้วก็ได้ลองดูแต่เงงๆๆไปหน่อยแต่ว่าพี่ติสอนเราดีมากๆว่ามันต้องยังไงมันต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยวันนี้สนุกมากๆ
สอนเมื่อไหร่วะ
คุ้มค่า
สอนแล้วพี่สอนแล้วเหรอ
สอนแล้ว
วันนี้เจอคำถามอะไรที่บอกทำให้เราแบบหายขี้แตกขี้แตเลยครับแต่ไม่ใช่พี่ติถามเนี่ย
ถามไงถาม
เจอคำถามอะไรของช่างภาพเราครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้า
ถามว่าสลบอะเห็นอะไร
คนบ้าอะไรอะ
เห็นอะไรไหม
ดึกอะไรไหมใช่ไหม
นึกอะไรไหม
ในความคิดของหนูคือตอนที่ว่าเตยแบบว่าได้ยินคำถามเนี่ยสลบแล้วฝันอะไรไหมเห็นอะไรไหมคือเป็นยังไงครับ
แล้วเอ๊ะก่อนเอ้ยหรือว่าเอ้ยเขาอาจจะแบบว่ามีคำถามไงว่าเพราะมันเป็นข้อที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ เพราะแบบว่าเป็นคำถามที่อยากหาคำตอบก็ <laughs> เลยลองถามดู
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเวลาสลบไปเราเห็นอะไรบ้างหรือเรานึกอะไรบ้างอยากรู้
ใช่ใช่ค่ะใช่
เอาเดี๋ยวเราจะมาคุยเหรอนี่ครับ <laughs> มันใจงอนไม่ต้องร้อน ขอถามความคิดหน่อยคือตอนนั้นที่เราถามแหล่งข่าวว่า ตอนที่สลบอ่ะเห็นอะไรบ้างนึกอะไรบ้างคือตอนนั้นคือยังไงเราอยากรู้เลยครับผม
ปกติอะสลบอะ เหมือนกับฝันเปียกครับป่ะนะ
นี่ความคิดของเราประสบการณ์ของเราหรือเปล่า พักนี้คือหลุดบ่อยมากนะขนาดเมื่อวานนี้ไปเจอถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ยก็ไปบอกว่าอันนี้ปุ๋ยใส่ไก่ไก่ที่ไหนเขาใส่ปุ๋ยไม่มี
ของขาดของขาด
เออ ปุ๋ยเขาให้ใส่ต้นไม้ไม่ใช่มาใส่ไก่ไก่ที่อยากให้มันเจริญเติบโตตัวโตใหญ่ๆออกไข่เยอะๆนี่ก็ต้องให้มันกินอาหารไม่ใช่เอาปุ๋ยใส่ไก่นะครับผม